สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม Gaurdian Tales กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครอีกหนึ่งตัวละคร ซึ่งจะเป็นตัวละครสาย support ที่สามารถเล่นได้หลากหลายทีมนะฮะ จะเป็นตัวของอัครทูตสวรรค์กาเบียสนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้นั้นมีความสามารถยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยในคลิปคลิปนี้ อัครทูตสวรรค์กาเบียสเป็นตัวละครสายสนับสนุนธาตุแสงที่ใช้อาวุธเป็นประเภทธนูเป็นหลักนะครับผมซึ่งจะมีการโจมตีปกติเป็นการโจมตีเสียงจากสวรรค์จะทำการดีดธนูเพื่อที่จะยิงคลื่นเสียงออกไปสร้างความเสียหายแก่ศัตรูและการโจมตีครั้งสุดท้ายของกาเบียสนั้นจะลดความต้านทานธาตุแสงของอีกฝ่ายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเป็นเวลา สาม วินาทีนะครับผม ต่อมา skill ทูตสวรรค์จุติจะเป็น skill ต่อเนื่องที่เปิด combo ด้วยสถานะอะไรก็ได้นะครับและทำให้อีกฝ่ายนั้นโดนโจมตีด้วยสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์จะสร้างความเสียหายเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของกราเบียส นอกจากนี้เองก็ยังทำการฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการฟื้นฟูนะครับ อันนี้จะไม่ใช่พลังโจมตีเนาะแต่จะเป็นในเรื่องของอัตราการฟื้นฟูนะครับและจะมีเฉพาะตัวละครสาย support เท่านั้น และนอกจากนี้เองก็จะทำการลด debuff ของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดออกไปทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการโดนลดพลังโจมตีโดนลดพลังป้องกันนะครับผมเป็นต้น สุดท้าย passive skill พรแห่งชัยชนะจะเป็น passive ที่ถ้าหากเสียงสวรรค์หรือว่าการโจมตีปกติเนี่ยโจมตีโดนอีกฝ่ายนะครับจะทำการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวละครที่มี เอช พี ต่ำที่สุดเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังการฟื้นฟูของกราเบียสและนอกจากนี้เองตัวละครตัวนั้นที่โดน heal จะเพิ่มพลังโจมตีด้วยเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้นั้นจะทำงานทุกๆ ห้า วินาทีต่อหนึ่งครั้งนะครับแปลว่าการ heal ของกาเบียสนั้นอาจจะยังได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ห้า วินาทีสามารถ heal ได้แค่ครั้งเดียว แต่การเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะฮะสุดท้ายก็ในเรื่องของปาร์ตี้นะครับผม skill ปาร์ตี้จะเพิ่มอัตรา critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าตัวละครสาย support ที่มี skill การเพิ่มอัตรา critical นั้นค่อนข้างหาได้น้อยมากนะครับผมตัวละครตัวนี้เองก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมในการที่จะเล่นในหลายๆโหมด ต่อมาก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของกราเบียสนะครับก็จะเป็นธนู Magnificus นะฮะธนูอันนี้เนี่ยก็จะโดดเด่นในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับผมและมีความเร็วในการชาร์จอาวุธถึง สิบแปด ดเปอร์เซ็นต์ มี เอช พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการเพิ่มพลังป้องกันอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ หากใช้ธนูนี้กับกาเบรียสนั้นเวลาเราโจมตีด้วยการโจมตีปกตินะครับ ในทุกๆ สอง วินาทีนั้นจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับอีกฝ่ายด้วย เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของกาเบรียสนะฮะและเอฟเฟกต์การลดต้านทานธาตุแสงนั้นจะแสดงผลทุกครั้งที่ทำการโจมตีนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอการโจมตีครั้งสุดท้ายอีกต่อไปเนาะ ถ้าหากกาเบรียสใส่ธนูชิ้นนี้อยู่นะฮะ รวมถึงธนูอันนี้นั้นก็จะมี skill ที่เป็น skill อาวุธด้วยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมของเรานั้นอยู่ใน skill อาวุธของตัวเราก็จะทำการ heal เพื่อนด้วยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วน skill ของอาวุธนั้นก็จะเป็นตัวของเขตศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของกราเบียส cooldown เก้าจุดสี่ วินาที และมีโอกาสทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะล้มลง เดี๋ยวเรามาในหน้าการทดสอบตัวละครกันบ้างละกันนะครับ ผมจะเริ่มกันที่การโจมตีปกติก่อนเลยละกันฮะ การโจมตีของกราเบียสนั้นจะเป็นการยิงธนูออกไปนะฮะผมซึ่งจะเห็นได้แล้วว่า ถ้าหากว่าเราใส่ธนูประจำตัวของกราเบียสด้วยนั้น เวลายิงไปหนึ่งครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะครับผมจากเอฟเฟกต์ของธนูนั่นเองนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของกราเบียสเนาะ นี่ อ่ะ จำนวนที่โดนทั้งหมดนี้ก็จะประมาณ สี่ฮิตนะฮะ จากตัวเลขที่เด้งขึ้นมานะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สร้าง damage ได้รุนแรงทีเดียว ถ้าหากยิงต่อเนื่อง ดี พี เอส ที่ทำได้เนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน เลยนะครับ ซึ่งตัว damage dealer ระยะไกลเองเนี่ยก็ยังทำได้ประมาณนี้นะครับผมหรือแค่ สองหมื่น กว่าๆเอง และทุกครั้งเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเวลาเรายิงไปแล้วนั้นก็จะมี buff ที่ติดตัวละครด้วยนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น buff เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้รับก็ต่อเมื่อเราเนี่ยทำการยิงไปเรื่อยๆ แล้วก็เกิดเอฟเฟกต์การ heal ใส่ตัวเองนะครับนี่เดี๋ยวลองยิงดูก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเอฟเฟกต์ heal ขึ้นมาอ่ะพอมีเอฟเฟกต์ heal ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำการ heal แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับเอฟเฟกต์จะส่งผล ห้า วินาทีต่อหนึ่งครั้งเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้นานมากขนาดนั้นนะครับผมส่วนตัวเองก็ยังถือว่ามองมองว่ามันยังน้อยอยู่นะครับอันนี้ในกรณีที่เล่นกับตัวละครที่แบบเป็น arena ตัวเดียวๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของเอฟเฟกต์ skill อาวุธละกันนะครับผมเนี่ยเขตแดนสวรรค์นะฮะ skill นี้ก็จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับผมแต่ว่าต้องพูดตามตรงว่า skill นี้นั้นใช้งานโดนอีกฝ่ายเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรายืนห่างๆเนี่ยมันมันแทบจะไม่โดนเลยเนี่ย ถ้าอีกฝ่ายไม่วิ่งเข้ามานะครับผมแล้วก็ขอบเขตของ skill นั้นคือมันมันกว้างอยู่แต่ว่ามันไปช้ามากเลยนะฮะ ไปค่อนข้างช้ามาก การที่จะใช้ให้โดนศัตรูนั้นก็ต้องแบบใช้ให้โดนแบบระยะติดติดระยะประชิดเลยนะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งของ skill นี้คือ ถึงแม้ว่าถ้าหากว่าเราแบบไม่ได้ใช้งานเพื่อที่จะทำ damage เอง เราก็ยังใช้งานเพื่อที่จะฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองได้อีกด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเขตแดนสวรรค์นะ ต่อมาก็ skill คอมโบของกาเบียสนะครับผม skill คอมโบของกาเบียสนั้นไม่ได้มีอะไรมากนะแค่การสร้างความเสียหายเนาะเรียกสายฟ้าลงมาผ่าใส่หัวศัตรูประมาณนี้เลยนะครับขอบเขตไม่ได้กว้างมากเนาะเป็น skill ทำ damage นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลตัวละครของตัวอัครทูตสวรรค์กาเบียสนะครับผม โดยสรุปโดยรวมเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นั้น เป็นตัวละครที่มี damage สำหรับตัวเองนั้นค่อนข้างสูง หากใช้คู่กับธนูของตัวของเขาเองนะครับผม และตัวละครตัวนี้นั้นสามารถ support ได้ค่อนข้างดี และเหมาะสำหรับทีมที่เน้นในการสร้าง damage ใส่ศัตรูเป็นหลักด้วยนะครับผม โดยเฉพาะการมีแท้งที่เป็นเจ้าหนิงในอนาคตนั้นจะค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะ เพราะว่าตัวเจ้าหนิงเองเนี่ยก็ต้องการ damage ในการสังหารศัตรูนั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ส่วนตัวกาเบียสนั้นถ้าหากว่า heal ใครแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครตัวนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าในเรื่องของการ heal นั้นหากไม่ใช้ skill อาวุธควบคู่ไปด้วยนั้นมันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ skill คอมโบต่อเนื่องนั้นก็ยังช่วย heal ให้เพื่อนร่วมทีมนั้นได้ค่อนข้างดีอยู่เช่นกันนะครับ ตัวละครตัวนี้เลยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สามารถไปได้ทุกทีมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทีมแสงล้วน ทีมตีบอส ทีมธาตุอื่นๆ ทีมลงลิฟต์อวกาศ ลง arena หรือแม้กระทั่งการลงคอลอสเซียมเองก็ตามนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยไปได้หมดเลยนะครับ คามาซอนก็เล่นได้เช่นกัน เป็นตัวละครที่ overall ที่สุดในบรรดาตัวละครสาย support นะครับ ซึ่งจะอยู่ใน tier เดียวกันกับตัวละครของมิยะเลย แต่ว่ามิยะเนี่ยจะเน้นในเรื่องของทีมที่เน้น skill การโจมตีเป็นหลักซะมากกว่า แต่กาเบียสนั้นก็คืออยู่ทีมไหนก็ได้ จะเล่น skill ก็ได้ หรือจะเล่นการโจมตีปกติและเน้นติด critical ก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวละครตัวนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีอาวุธประจำตัวก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่า damage นั้นจะหายไปค่อนข้างเยอะ ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้อาวุธประจำตัว แต่ถ้ามีอาวุธประจำตัวนั้น การลดต้านทานธาตุแสงของอีกฝ่ายนั้นก็ทำได้ดีขึ้น และการ heal เองเนี่ยก็จะ heal ได้ดีขึ้น และสร้าง damage ได้เพิ่มเติมขึ้นอีกด้วยนะครับ หากใครที่กำลังลังเลอยู่และไม่รู้ว่าจะเอาตัวละคร support ตัวไหนดี ตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครอันดับแรกๆเลย ที่ส่วนตัวผมแนะนำว่าให้กดมาเพื่อเป็นตัว support ภายในทีมของเรานะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับการเล่นในทุกๆทีมที่สุดแล้ว ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของ Level ไฟว์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ Level ไฟว์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในรีวิวตัวละครตัวถัดไปนะครับ บ๊ายบายทุกคน